สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝันค่ะ
ไฮค่ะ
มิวค่ะ หมากันนก
มันไม่
กันน็อก
หมา ค่ะวันนี้พวกเราก็จะมา cover เพลง
อยู่ต่อเลยได้ไหม ของ
สิงโตนำโชคค่ะ
สิงโตนำโชคค่ะ
เย่ เย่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 
ก็ส่งท้าย
วาเลนไทน์คืนนี้ค่ะ
ค่ะ ก็มาฟังกันเลยกับ เสียงร้องและเสียงเล่นของเด็กวิศวะเถื่อนๆมทสนี้นะคะ
ไม่เถื่อน บอกว่าไม่เถื่อนไง ไม่เถื่อนก็ไม่เถื่อนสิ ไม่เถื่อนแอปแบ๊วโอ้ ไม่เถื่อน น่ารักจริงใจใสๆจูจูบู
โอเค โอเค
เอาเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็ว
โอ้ พิเศษให้น้องซันนะจ๊ะ
เขาเบื่อกันแล้วเนี่ย เขาเบื่อกันแล้วเนี่ย
พิเศษสุดๆให้กับสาวๆเออ ไม่ใช่ PHA
โอเค
เกือบออกเลย อ่ะฟัง
อ้าว
3 2 9 โอเค
one one two three
ออกไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่ดูแลเธอนานๆแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
ใจของฉันบอก
อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยดีไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้ง
หัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารัก
แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายที่ฉันต้องรับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่า อยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยดีไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่
กับ
กับเธอ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
นี่
รักครับรักครับ
แล้วมาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย